วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายวิธีทำภาพ Pop Out ออกจาก Background ภาพ Pop Out คืออะไร ภาพ Pop Out คือ ภาพเหมือนว่าเราจะดึงภาพให้ออกมาจาก Background ให้มันแสดงเด่นกว่า Background ด้วย Photoshop ครับ ขั้นแรกวิธีขั้นแรกเลยก็คือ เราต้องเลือกภาพที่เราต้องการจะทำภาพ Pop Out ออกมาก่อน อย่างผมเลือกเป็นภาพ รักบี้ครับ ต่อมาก็ทำการ Copy Layer ภาพอันนั้นออกมาหนึ่งอีก Layer หนึ่ง โดยการกด Ctrl J นะครับ Copy เสร็จปุ๊บให้เราไป New Layer ใหม่ขึ้นมาอีก Layer หนึ่ง มาแทรกตรงกลางระหว่างภาพ Background กับภาพที่เรา Copy มา หลังจากนั้นก็ให้เราลงสี Layer เปล่าที่เราแทรกขึ้นมานะครับ ให้เป็นสีขาว จากนั้นก็ใช้ select Pen tool ครับ เพราะอย่างภาพอย่างเงี้ย ภาพอย่างนี้มันจะตัดยาก คือเราต้องใช้ Pen tool ค่อยๆ point ไปทีละจุด มันจะขึ้นเป็นเส้นปะอย่างเงี้ยครับ คือเหมือนเราจะต้องการตัดภาพคนนี้ออกมาจาก background ใช้ Pen tool มันจะง่ายกว่า จากนั้นก็ทำการ copy Ctrl J เอาภาพที่เราเลือกออกมา crop ออกไปอีกเป็นอีก layer หนึ่ง หลังจากนั้นให้เรามาเลือก background ที่เราต้องการ background ที่เราจะเลือกมาเราต้องเลือกให้เล็กกว่าภาพที่เรา crop ตัดออกไปตอนแรก เพราะว่าเพื่อจะให้ภาพมันจะได้โดดออกมา เด่นกว่า หลังจากนั้นครับเราเลือกอันนี้ไว้เลือก Rectangular Marquee Tool เลือกไว้แล้ว เราก็มา add layer mask ตรงนี้ในวงกลมสีแดง เพื่อที่จะเซฟภาพอันนี้ไว้ มันจะขึ้นได้เป็นอย่างนี้ครับ พอเราได้ภาพอย่างนี้เสร็จปุ๊บ อย่างนี้มันก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็มาใส่ Style ให้กับ layer ที่1โดยการกดที่วงกลมสีแดงปุ๊บ ใส่เส้น stroke ก็คือเป็นเส้นขอบของ ภาพครับ ให้เราเซตค่าตามนี้ ของผมก็ผมเห็นว่าเซตค่าตามนี้มันดูออกมาโอเคกว่า ผมก็เลยเซตค่าไป ไอขอบนี้คือจะเป็นขอบของภาพ background นะครับ จะเห็นว่าขอบได้มีสีขาวๆแทรกเข้ามา เพราะว่าผมตั้งตรงนี้เป็น inside inside คือขอบมันจะบีบเข้ามา ถ้าเป็น outside จะเป็นขอบข้างนอกครับ ต่อมาก็ให้เราเลือก2 layer นี้ แล้วก็ MergLayer MergLayer คือการรวม layer เข้าด้วยกัน2 layer ให้เป็น layer เดียว ผม MergLayer เสร็จปุ๊บ ผมก็มาใส่ Style ให้กับภาพ ใส่เงา เพื่อเพิ่มมิติของภาพ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นว่าผมใส่เงาออกมา มันก็จะมีแบบภาพให้ดูมีมิติขึ้นให้มันโดดออกมาจากพื้นหลัง นี่คือภาพที่เสร็จแล้ว ส่วนนี้เป็นภาพที่ก่อนจะทำ pop out ออกมา มันก็เหมือนว่ามีคนหลุดออกมาจากภาพเด้งออกมา ให้มันดูภาพดูมีมิติมากขึ้นครับ ต่อไปก็จะเป็น อย่าง ต่อไปก็จะเป็นการ วิธีทำอีกภาพหนึ่งนะครับ เริ่มมาแล้วทำการ copy layer ก่อน เสร็จแล้วเราก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาแทรกตรงกลาง แล้วก็ลงสีด้วย ถังสีให้เป็นสีขาว ที่ layer ตรงกลางให้เป็นสีขาวนะ หลังจากนั้นเราก็มาเลือก ที่ layer 1ผมใช้ Pen tool ในการแบบผมจะเอาหัวแมว ให้โผล่มา เด่นกว่าตรงตัวครับ พอเลือกเสร็จก็คลิกขวา Make Selection ให้มันเป็นภาพอย่างนี้ ให้เหมือนว่าเราเลือกพื้นที่ตรงนี้ไว้ แล้วก็ Copy ไปอีก Layer หนึ่ง เราก็จะได้เป็นหัวแมวออกมาอย่างนี้ ต่อไปก็ทำการเลือกพื้นหลัง พื้นหลังก็คือเราต้องเลือกเล็กกว่า เพื่อให้ภาพมันโดดออกมาครับ ผมก็จะเลือกประมาณนี้ แล้วก็ทำการ สร้าง Layer มาขึ้นมา หลังจากนั้นก็ให้เราคลิกที่ Layer มาที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ไปใส่ Style ให้มัน ใส่เส้นข้างในให้มัน แล้วก็ใส่เส้น inside อย่างผม ใช้เส้นเป็นสีเทาๆ ผมก็เลือกประมาณนี้ ให้มันภาพมันโดดออกมา แล้วหลังจากนั้นเราก็ มา ทำการ MergLayer 2 Layer เข้าด้วยกัน โดยการกด คลิกที่ Layer 2 อันนี้ แล้วกด Shift ค้างไว้ครับ เราไปตรงที่ Layer ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็กด MergLayer หรือคีย์ลัดมันคือ Ctrl E ครับ เราก็มาใส่ เงาให้มัน เพื่อเพิ่มภาพให้มันดูมีมิติ ขึ้นมานิดนึง ผมใส่ประมาณนี้แล้วกัน เราก็จะได้ภาพที่แบบ เป็นภาพ pop out ก็คือหัวโผล่มามากกว่าตัว โผล่หัวคือผมเลือกหัวมาให้มันโผล่มา คือถ้าภาพเดิมมันจะเป็น อย่างนี้ครับแต่ว่าผมก็เอา ให้แบบว่า เป็นภาพ pop out ออกมาแต่คือจริงๆเราต้องเลือกรูปที่แบบว่า อย่างที่ผมเลือกรูปแรกที่กีฬามันจะแบบสัดส่วนมันจะชัดกว่าเวลาป๊อปออกมามันจะสวยกว่าครับแต่นี่คือผมก็เอารูปนี้มา ก็เป็นวิธีขั้นตอนการทำแบบละเอียดครับ ก็ เท่านี้ครับ